ก่อนจะไปถ่ายเน็ตนะครับนี่ดูสภาพก่อนนะคันนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มนะเจ้าของเก่าเขาใช้เองในครอบครัวนะต้องบอกอย่างนี้เลยดีกว่า Ventury ตัวท็อปคันนี้นะครับผมเป็นสีดำนะอันนี้เป็นปุ่ม push start ครับผมกุญแจก็จะเป็น keyless นะจะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมวันนี้ก่อนจะไปถ่ายเน็ตนี่นะอุปกรณ์กล้องเตรียมไปถ่ายเน็ตเลยถูกไหมอันนี้เดี๋ยวเรารีวิวไปด้วยแล้วก็อันนี้ไปด้วยแล้วกันเนี่ยนะกล้องถอยหลังมี2มุมนะมีบนจอ Android ที่ลูกค้าเก่าติดมาให้ครับผมกับตัวนี้ข้างบนด้านหลังนะครับผมกล้องเดิมนั่นเองกระจกเป็นตัดแสงออโต้ด้วยนะครับผมพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมคันนี้สวยๆเลยตรงเขาบอกว่าไงให้ถอยเข้าล็อกกลางใช่ไหมได้เดี๋ยวถ่ายในกลับมาเดี๋ยวถอยให้นะครับผมแต่ถ้าคันนี้ไปคุ้มนะลูกค้ารถเจ้าของมือเดียวนะครับผมจากบ้านลูกค้าเก่านะแต่ตอนนี้มาอยู่ในมือของกฤษฎากู๊ดคาร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะถ้าตอนนี้ใครตามข่าวอยู่บอกเลยว่า Ventury ขาดตลาดถูกไหมแต่เรายังมีเข้ามาอยู่ครับผมนะไอ้คันนี้ก็ของเราเข้ามาใหม่เหมือนกันนะสีขาวนี่เป็นตัว G แต่คันนี้เป็นตัวท็อปสีดำนะสีดำจะมีแต่ตัวท็อปเท่านั้นนะครับผมเป็นประตูไฟฟ้าสไลด์ทั้งสองฝั่งนะครับผมนะคันนี้เจ้าของเก่าก็มีติดจอ Android มาอันนี้ก็หัวเกียร์แต่งด้วยนะลูกค้าขอนิดนึงหัวเกียร์นะ TRD ทำลาย Kevlar อย่างเฟี้ยวเอาจริงอ่ะรถอ่ะมันดีไม่ดีดูแลเก่าดีไม่ดีอ่ะกลิ่นนี่มีผลนะกลิ่นเพราะถ้าเจ้าของเก่าใช้งานเขาต้องดูแลกลิ่นในรถอยู่แล้วนะคือไม่มีใครอยากอยู่กับที่กลิ่นอับเหม็นๆหรอกถูกไหมอันนี้กลิ่นดีมากนะครับลูกค้านะแต่ถ้าคำนี้แม่งใช้สักแต่จะใช้กลิ่นจะอับจะหืนสังเกตได้เลยนี่ผมก็ขออนุญาตยังไม่คาดไอ้นี่เนาะเพราะว่าใกล้ถึงแล้วนะอันนี้เอาไปถ่ายเน็ตลงเว็บขายนั่นแหละแต่ก็ทำรีวิวไปด้วยเลยไอ้คุณพี่เขาขับเร็วจัง
จะแก้ชง
เดี๋ยวคุณพี่จะได้ชงกับผมเนี่ยแหละ หยอกหยอกหยอก <laughs> ก็อ่ะพูดตรงๆอ่ะที่บ้านใช้ Fortuner ใช่ไหมคือขับปุ๊บแม่งนั่งข้างหลังอ่ะไหลแม่งติดกันเลยแล้วบางทีแอร์แม่งข้างหลังแม่งไม่ถึงด้วยแต่คันเนี้ยแอร์มีทุกที่นั่งเดี๋ยวเราไปดู detail ภายในกันมั้งดีกว่าอย่างที่บอกครับลูกค้าอันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าไม่ใช่เบาะไฟฟ้าเป็นประตูไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวาครับผมนะแล้วเบาะแท้ๆของ Ventury ต้องยิ่งช็อต Ventury เท่านั้นนะครับผมนะอย่างที่แจ้งไปและเนื่องจากคันนี้เป็นตัวท็อปนะสิ่งที่ตัวท็อปมาเลยคือเบาะนวดไฟฟ้านะครับผมลูกค้าเดี๋ยวผมต้องพับฝั่งนี้ให้ดูแล้วกันเบาะนวดไฟฟ้าเผื่อบางคนยังไม่เห็นปุ๊บเห็นไหมจะมีที่เปิดปิดอยู่ตรงนี้ไฟส้มๆครับผมนะเวลาเราเปิดเวลาขับรถเนี่ยมันจะมีลูกกลมๆเป็นลูกแก้ว2ลูกนะคลึงหลังตรงนี้นะเราคิดดูว่าอากงอาม่าคุณพ่อคุณแม่นั่งเดินทางไกลมันจะค่อยๆคลึงหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ท่านไม่ปวดหลังเวลาเดินทางไกลนี่คือข้อดีนะผมชอบนะและเดินทางไกลถามว่ามีจอให้ดูไหมนี่ครับผมลูกค้านะมีจอมาให้ก็คือตัวนี้นะเดินทางไกลก็คือดูหนังสบายเลยไม่ต้องกลัวเบื่อด้วยและที่สำคัญแอร์ปรับแรงลมได้เห็นไหมเย็นเย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมนะสำหรับคันนี้นะปรับแรงลมได้แล้วแอร์ไปทุกที่นั่งไม่ต้องกลัวร้อนนะครับผมนี่อันนี้ไปกันได้ถึง11ที่นั่งนะครับลูกค้าป้ายฟ้าแท้ๆตั้งแต่กำเนิดภาษีปีละ 1,900 บาทเท่านั้นเองสวยคันนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มเลยนะมาดูข้างหน้ามาหน่อยแล้วกันดูห้องเครื่องหน่อยเจ้าของเก่ามีแต่งบ้างเล็กๆน้อยๆนะลูกค้าแม็กเมิร์กก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยจากทรงลงแม็กส่วนห้องเครื่องเขาก็ดูสวยกิ๊บดูดิน็อตแม่งไม่เคยขยับเลยอะนะเดิมๆบางๆหม้อน้ำใสๆเลยสนใจคันนี้ก็ติดตามไปแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ Ventury เริ่มขาดตลาดจริงๆแล้วนะแต่นี่ก็มีเข้ามาให้นะรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยเจ้าของเก่าคือใช้ในครอบครัวนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ Toyota Ventury อยากดูคันจริงก็เข้ามาได้เลยที่กฤษฎากู๊ดคาร์